อ่าก็สวัสดีครับผมตั้มไผ่ซางหม่นนะครับ อ่าวันนี้ก็เปลี่ยนงานให้คนงานมากนะครับ วันนี้ก็ตอนกิ่งอยู่ในสวนกันนะครับ นี่ นะครับอันนี้ก็เป็นแปลงขยายพันธุ์ไผ่ซางหม่นนะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับ นี่ นะครับ หน่อไม่ออกเลยครับปีนี้นะครับพอเขาได้น้ำฝนเสร็จแล้วอ่ะ กลายเป็นเขาแตกกิ่งมากกว่าออกหน่อนะครับ ปีนี้นะครับ สงสัยต้องเอา ปุ๋ยมาช่วย อ่าบำรุงสักหน่อยนะครับ นี่นะครับ นี่ ถ้าหน่อออกเขาจะสูงแบบนี้นะครับ ถ้าหน่อเขาออกมานะครับ ถ้าสูงแบบนี้เสร็จแล้วอ่ะเราให้เขาแตกกิ่งแตกใบก่อนนะครับ เราถึงจะตัด ตัดให้เสมอกับตัวนี้เพื่อที่จะ ขยายพันธุ์นะครับ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวตายยกกอนะครับ ข้อดีก็มีก็ข้อดีก็มีข้อเสียก็มีนะครับ นี่ครับ ปีนี้ออกแต่กิ่งครับ กิ่งแตกดีมาก ไม่ค่อยออกหน่อเท่าไหร่นะครับ ผลดีนะครับ อืมสงสัยต้องเอาปุ๋ยช่วยแล้วครับ งานนี้นะครับ นี่นะครับ งานก็กำลังตอนกันอยู่นะครับ นี่
นี่จะไม่กี่วันละ ลาออกละ
นี่ นี่นะครับ
ประมาณอาทิตย์ละ
นี่ คนงานยังรู้เลยครับว่า กิ่งสภาพแบบไหนนะครับรากกี่วันรากออกนะครับนี่ นะครับ วันหนึ่งทำได้ประมาณกี่ต้นครับเนี่ย
ประมาณพันกว่าสี่คน
สี่คนพันกว่านะครับ
พัน
ตกคนละประมาณ สามร้อยกิ่ง
สามร้อยเออใช่
สามร้อยกิ่งนะครับในการตอนนี่นะครับ ที่เราตอนไว้ก็มีนะครับรากเต็มถุงแล้วนะครับเนี่ย แต่พอดีที่เราลงไว้อ่า ไม่มีที่วางนะครับ ก็เลยต้อง อ่า ตอนตอนกิ่งทิ้งไว้ก่อนนะครับ ถ้ารากเขาอยู่บนต้นอ่ะยังไงเขาก็ไม่ตายนะครับ ขอให้มีรากนะครับ นะครับ นี่นะครับ บางกิ่งเขาก็มีหนึ่งมีสองนะครับ ตอนไปเลยครับ ไม่ต้องแยกนะครับ นี่นะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ถามเข้ามาว่า อ่า ตอนยังไงนะครับ นี่นะครับ แค่นี้นะครับ แค่นี้นะครับ มัดแค่นี้นะครับ แต่ต้องมัดให้แน่นนะครับ
อันนี้ต้องเละๆอันเดียวแหละอันนี้ต้องอยากจะสองอันก็ได้
อ่า อ่า ถ้า ถ้า ถ้าดูแล้วกิ่งเล็กอ่ะ เขาก็จะตอนสองกิ่งเลยนะครับ นี่ ถ้าต้นเล็กแบบนี้นะครับ เขาก็จะมัดเป็นถุงเดียวนะครับ นี่นะครับ คนหนึ่งสามร้อย สามร้อย ตอนได้วันละสามร้อยกิ่งนะครับ สามร้อยกิ่งก็กิ่งละสี่สิบบาทนะครับ ต่อคนนะครับ นี่นะครับ เฉพาะกอนี้ได้เท่าไหร่เนี่ย
เยี่ยมมากครับ
โอ้โห นับไม่ได้นะครับ กอหนึ่งนะครับ นี่นะครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ